สวัสดีครับผมผมคือเก่าเลยครับผู้บ่าวเปื้อนฝุ่นครับ <coughs> มื้อนี้เฮา มีแนวเฮ็ดครับมาเล่นอยู่ น้ำทงน้ำทาเก่าครับมาไร่มานาคือเก่าครับนี่ครับ โอ้บรรยากาศทุ่งนาของบริสุทธิ์มากเลยครับบรรยากาศบริสุทธิ์ดีมากเลยครับ นี่ครับโอ้ข้าวก็งามครับ ข้าวเริ่มงามใส่ปุ๋ยเริ่มงามเลยครับข้าว โอ้น้ำนี่ห้วยก็หลาย ครับ มื้อนี้เราสิไปเบิ่ง ผู้ โอ้ เขียวชะ เขียวดีมากเลยครับข้าวนี่ครับบรรยากาศ
สต็อปไหม
โอ้ น้ำ น้ำไหลครับ นี่ครับ แก้มลิงฝายแก้มลิงกัก หม้องกักน้ำไว้ครับ กักน้ำไว้ใส่ข้าวใส่นา เจ้าของนะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาครับ โอ้มานอนเล่นอยู่เถียงนาครับนี่ครับ บรรยากาศดีเลยครับ มีเวียกเฮ็ดครับมื้อนี้ หาเล่นอยู่ นำทุ่งนำนาคือเก่าครับ โอ้เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเด้อครับ หาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ น้ำก็เต็มไร่นาอยู่ครับข้าวกำลังงามครับ ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีเลยครับ ลมเย็น เมื่อกี้เบิ่งฝั่งทางไร่นาล่ะมาเบิ่งฝั่งน้ำเด้อครับนี่ครับ น้ำก็ใกล้ นาเรา นี่ครับโอ้ น้ำไหลเด้อครับน้ำมาหลายแล้วฝนตก ฝนตกแรงนะครับ แต่ทางอื่นเพิ่นก็ปล่อยน้ำมาครับน้ำ น้ำไหลเข้านำไร่นาครับ เพิ่นปล่อยมานำห้วยเราก็ ปล่อยเข้านำไร่นาเจ้าของนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับคลิปก่อนที่ผมลงไปหม้องนี้มันสิ พังเด้อครับมันสิเป็นรู มันพังลงครับหม้องนี้ นี่ครับ น้ำไหลครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งน้ำก็จะบ่ไหลนะครับ เพราะว่า เพิ่นได้ตัดตันอีกฝั่งหนึ่งไว้ เพื่อจะ ให้ผู้นาอยู่ข้างบนนี่สิได้น้ำซะก่อนครับแล้วเพิ่นจะ ที่เหลือแบบเพิ่นสิ ปล่อยลงไปให้ ผู้อยู่มีนาอยู่ฝั่งทางพี้ครับ นาที่มันติดห้วยอยู่ฝั่งทางพี้เพราะว่า ฝั่งทางเทิงเพิ่นยังบ่ทันได้พอน้ำนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เพิ่นก็ได้มาซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วครับ ที่มันน้ำมาตอนแรกครับ มันรั่วครับ มันขาดนี่ทางขาดไปเลยครับหม้องนี้ ขาดลงไปข้างล่างเลย เพิ่นได้ ทางโครงการเพิ่นก็ได้ นายกเพิ่นก็ได้มาซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วครับ ต้องขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่เพิ่นได้มาซ่อมเรียบร้อย ทางข้ามไปนาผมเองนะครับ